แม่เขาแม่เขา นั่นหวง หวง หวงลูกจัง อืม สองตัวพ่อแม่ โอ้ยลูก ลูกก็มีสองตัว ลูกก็ชูคอ สงสัยใกล้จะหัดบินละ ขึ้นไปดูสิ มาละมาละมาละโอ้ยจะโจมตี อ่า เห็นลูกไหมครับ โอ้ยไส้ขนไส้ขน เออ มีสองตัว พ่อแม่พ่อแม่อยู่นู้น โอ้ย โอ้ยโอ้ยจ้ะ โอ้มาละมาละมาละเออห่วงลูกห่วงลูกโอ้ย